โอ้พัง พังพัง พัง <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหถังน้ำแข็ง <laughs> โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้โห ภูจอมทำลาย <laughs> เออ ออกมาพังอย่างเดียว ดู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 นะคะ <laughs> เออไม่ยอมเข้าคอกเลยนะคะ อ้าววิ่งตะเลิดแล้วนะคะ ไปแล้วหาหลัวแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่ค่อยเลย ไม่ค่อยดื้อเลย ใช่ไหมภู ผมไม่ค่อยดื้อเลยครับ ใช่ไหม หาอะไรครับ นี่ไปได้ช้านะถือว่ามีไอ้นี่นะคะ มีกำไรนี่ถือว่าไปได้ช้า แต่ถ้าไม่มีกำไรนี่เร็วกว่านี้อีกนะคะ แน่ดูวิธีเปิดข้อเขานะคะ เออ ออกได้แล้ว <laughs> เอาขามุดมุด เอามุดมุดออกมาเร็ว ออกได้ไหม อ่ะทำยังไงทำยังไงทำยังไงจะได้ออกคอก ฮะทำยังไงครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่แน่นนะคะ มันก็จะเป็นหลวมๆ กำไลน้องภู โอ้โหดูทำดูทำ แหมได้วิชานี้มาจากไหนเนี่ย ออกมาไม่ได้ ออกมานี่น้องภูพังตลอดเลย น้องภูไม่เหมือนแบบออกมาเดินเล่นนะ <laughs> ออกมาแบบจอมทำลายเลย อยู่ในคอกนั่นแหละดีแล้ว โอ้โห ออกมานี่ มีพังนะ มีพังได้ไหมเด็กอ้วน เด็กอ้วน เออ <laughs> อะไรนี่ คอบ่นี่ ฮะ ใช่คอไหมนี่ ใช่คอน้อยๆหรือเปล่านี่ ไหนมีเหาไหม สำรวจหน่อย มีเหาช้างหรือเปล่านี่ ทำไมตัวน้องภูเป็นแดงๆ อ๋อทำไมเป็นแดงๆภู เนี่ยขามันทำไมเป็นแดงๆ โอ้ยอะจับมือจับมือ หมันเขี้ยวเด็กจังเลย หมันเขี้ยวเด็กจังเลย ไอ้อยากให้เล่นด้วยใช่ปะ ดูทำดูทำดูหางนะดูหาง อยากให้จับอยากให้เล่นด้วยไอ้ จะแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย แกล้งกันไหม แกล้งกันไม่เล่นด้วยเด้อ เล่นด้วยอ้วเหาเหา เหาเหาอุ้ยเหาขึ้นเต็มตัวเลยอ่ะ เอาหันก้นมาให้แล้วทีนี้ เหาขึ้นเต็มเลยภู มันจะตายปะนี่โอ้ย เด็กดื้อ เด็กดื้อเด็กดื้อโอ้โห เด็กตาแป๋วนะครับเด็กชายตาแป๋ว โอ้โหแตกเนื้อแตกหนังแล้ว เริ่มแบบแตกเนื้อแตกหนังแล้วนะครับ จะเป็นบ่าวแล้วน้องภูจะได้5 เดือนหรือเปล่าประมาณ5 เดือนนะครับ ใกล้จะถึง5 เดือนแล้ว อีก ไม่กี่วันน้องภูก็จะครบ5 เดือนแล้ว ก็จะไม่ค่อยซนเท่าไหร่ ใช่ไหมภู ไม่ค่อยซน <laughs> อ้าวดูทำดูทำ <laughs> โอ้ หัวชนแล้วเนาะ หืม ตกใจไหม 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 มันออกมาไม่ได้หรอกภูเอ้ยมีความพยายามมากโอ้โหน้องภูกำลังแบบแตกเนื้อแตกหนังนะแบบใต้คอนี่แดงเลย กำลังแบบว่า จะเป็นบ่าวแล้ว อ่ะดูทำดูทำ <laughs> อ่ะปีนปีนเลยปีนออกได้ไหม ปีนออกได้ไหมโอ้โหโอ้โห เขาจะทำแบบว่าให้เอาไม้ออกไม่ได้นะคะ <laughs> โอ้โหดูทำดูทำโอ้ล้มล้มล้มแหมหนอนน้อยโผล่แล้วลูกโอ้โหผายลมด้วย <laughs> โอ้โห ออกจนได้ โอ้โหเอาเหนื่อยแล้วเหรอ ผมเหนื่อยแล้ว โอ้โห กว่าจะเอาไม้ออกได้ ถึงกับเหนื่อยเลยนะคะ ทำทุกวิธีทาง อ่ะ พี่ควานปิดไว้เหมือนเดิม <laughs> ดูเด็กดัน เด็กดัน <laughs> ผมไม่ให้ปิดครับ บอกเร็ว ผมไม่ให้ปิดครับ โอ้โห เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เด็กเหนื่อยนะคะ กว่าจะเปิดออกได้ <laughs> เหมือนตัวอะไรภู นั่งเมื่อกี้เหมือนตัวอานอนเลย โอ้ อานอนเฝ้าเลยทีนี้ นอนเฝ้าเลยนะคะ โอ้โห เป็นอะไรลูก เออลูกภูเป็นอะไรครับ อยากออกคอกเหรอ น้องภูออกคอกน้องภูชอบวิ่งเตลิดอะ แม่ก็ไม่ห่วงด้วยใช่ไหม โอ้ยงั้นนอนรอที่หน้าคอกแล้วกันนะคะ รอให้พี่ควานมาเปิดคอกให้ โอ้โห <laughs> เด็กขี้อ้อนนะคะ อ้อนหรือเปล่าเนี่ยฮะ แน่แน่แน่ดูวิธีทำ ไม่ใช่อะไรนะคะ เขาจะมุดออกมา <laughs> แผนน้องภูนี่สูงมาก ออกข้างนี้ไม่ได้จะออกฝั่งนี้แล้ว <laughs> แผนน้องภูนี่สูงมากเลย หัวสูงมาก โอ้โอ้โอ้ดูทำดูทำ อ่ะอ่ะ <laughs> เด็กขี้อ้อนอยากออกคอกครับ โอ้ดูทำดูทำ เอาเอาเอาล้มล้มล้ม <laughs> ล้มนอนลงไปเลย งั้นผมนอนรอหน้าคอกนะครับ รอให้พี่ควานมาเปิดให้เด้อ <laughs> เอาดูทำดูทำ เอาใช้ขาไหนเปิด เอาขาถีบแล้ว ถีบไม้แล้ว โอ้โห <laughs> เหมือนจะทำทุกวิถีทางให้ออกจากคอกได้เลย โอ้ ชน <laughs> ชนไม้แล้ว ออกได้หรือเปล่า เหนื่อยหรือยังภู เหนื่อยหรือยัง ทำยังไงก็เปิดไม่ได้ ใช่ไหม อ่ะโชว์โชว์โชว์ใหญ่เลย <laughs> สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับยังไง โอ้โห ดูเลื่อนออกนะคะ อ๋อเขาจะเลื่อนออก เออ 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 มุดทีนี้นะ มุดออก <laughs> ออกไม่ได้ น้องภูออกไปเดินแล้วรอบนึงแล้ว ออกไปเดินเที่ยวแล้วพี่ควานพาออก
เดินไม่ว่าได้พังข้าวของ
<laughs> น้องภูแบบว่าพี่ควานพาไปออกกำลังกายรอบนึงแล้วนะคะ น้องภูนี่ออกมาแบบไม่ธรรมดานะคะไม่เหมือนน้องช้างเชือกอื่นๆเลย น้องช้างเชือกอื่นเขาจะเดินสำรวจดูโน่นดูนี่นะคะ แต่นี่ออกมานี่คือเป้าหมายเลยนะคะ ถ้าจ้องอะไรก็ต้องไปถึงอันนั้น ต้องแบบ ต้องไปให้สุดนะคะ น้องภูต้องไปให้สุดไม่มีการออกมาเดินเล่นแวะเวียนดูชม <laughs> ออกมานี่แบบพังของอย่างเดียวเลย <laughs> อ่ะเปิดเปิดลูกเปิด เออ น้องภูก็เปิดคอเก่งเด้อ เอางวงเปิดไม่ได้ก็เอาตัวแบบดันออก ใช่ไหม แหมอารมณ์ดีด้วยนะคะ ดูจากหูก็รู้ว่าอารมณ์ดี ตาแดงแล้วนะไปนอนไป อาการเหมือนจะง่วงแล้ว ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะคุณพี่ FC ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้องภูด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องน้องภูด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ น้องภูก็ช่วงนี้ก็กำลังไลฟ์ หาคะแนนต่อเติมบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ยังขาดคะแนนอยู่ที่ 26,600 คะแนน น้องภูก็จะได้ค่ากันศาสตร์นะคะ ค่ากันศาสตร์ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ที่แบบว่าตั้งเสาไว้ที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็กำลังไลฟ์หาคะแนนอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็สามารถร่วมสมทบทุนได้นะคะ เพราะน้องภูก็ยังขาดคะแนนอีก ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้ครบแล้วนะคะ กันศาสตร์บ้านน้องภูเงิน ต่อเติมออกข้างๆนะคะ น้องภูก็ไลฟ์ผลไม้บางวันก็ กลางวันบางครั้งก็เป็นช่วงกลางคืนนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นช่วงกลางคืน ไม่ค่อยแบบไลฟ์ช่วงกลางวันเท่าไหร่นะคะส่วนมากจะเป็นช่วงกลางคืนคุณพ่อคุณแม่ก็เข้ามาป้อนผลไม้น้องได้นะคะ ผลไม้น้องภูตะกร้าละ50คะแนนนะคะ ไปไหนละ <laughs> สงสัย ง่วงแล้วนะคะ ดูจากแววตา น้องภูแบบว่าง่วงนอนแล้วนะคะ ก็ฝาก คุณพ่อคุณแม่คุณพี่ FC นะคะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ